สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงาน วันที่ 3 มกราคมนะครับ เป็น ด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ไม้แอดเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ครอบไกอลูครอบแม็กสีเงิน เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พานท้าย M4 ยืดหดได้นะครับ พร้อมข้อพับ พานท้าย M4 ทรง MFT นะครับ พร้อมข้อพับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ ส่ง กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.